ดวงนี้ ยังไม่มีนางเอก
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ฟ้าท่านยังไม่ เสก
ขอบคุณครับ
เจอนางเอกสักคน อยู่จนป่านนี้ ยังไม่รู้วิธีเริ่มต้น
จริงไหม
หัวใจยังไม่เคยโดนสาวคนไหนเอาใจ ท้าทาย
หัวใจดวงนี
ว่ายังไง
้ มีรักที่ซื่อตรง พร้อมด้วยความมั่นคง ถ้าหากตกลงให้ใคร สี่ห้องใจนี้ ยังไม่มีคนที่ว่าใช่ มันเป็นแค่กลอนหัวใจ แต่ข้างใน ยังคงว่างเปล่า
หนุ่มหน้าใส
พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาส
หัวใจ ไม่มีนางเอก หมดสิทธิ์ได้เก็บ
และคุณนุ่น
พวงนางเอกไปอวดใครเขา
ขาดคู่
นี่ชูเหรอเนี่ย
ดูหนัง เป็นอาจารย์
ซ้ำอย่างไรคู่ดูดาว
ขาดคนนั่งเคียงทานข้าว
นอนหนาวมานานนักหนา
หัวใจดวงนี้ ยังไม่มี พระเอก
ไม่เชื่อหรอก
ฟ้าเธอคงจะเปลี่ยน พระเอกจึงยังไม่ มา
โอ้เธออยู่ไหน ได้ยินเสียงนี้จงรู้ว่า พระเอกกำลังเรียกหา อยากเจอหน้าสบตา นางเอก
จริงหรือเปล่า
หนุ่มหน้าใส
น่ารักนะคู่นี้
หัวใจไม่มี นางเอ
อะไรนะ
ก
ยากเลย
หมดสิทธิ์ ได้เก็บ
นั่งนั่งนั่งข้างๆ
พวงนางเอกไปอวดใครเขา
แต่งตัวเป็นรัตนาเลย
ขาดคู่ดูหนัง
ซ้ำอย่างไรคู่ดูดาว
ขาดคนนั่งเคียงทานข้าว
นอนหนาวมานาน นักหนา
หัวใจดวงนี้ ยังไม่มี พระเอ
เชื่อดีไหมเนาะ
ก เชื่อเธอ ฟ้าเธอคงจะเปลี่ย พระเอกจึงยังไม่
นั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยว
มา
โอ้ นุ่นอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
เขาเรียกนุ่นนุ้นไม่ใช่นุ่นนี้
ได้ยินเสียง นี้จงรู้ว่า พระเอกกำลังเรียกหา อยากเจอหน้าสบตา นางเอก
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ